เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ ที่ ห่างหายไปจากการจัด YouTube ประมาณ 4-5 วัน ก็เพราะว่า วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ ผมจัดกิจกรรมยุทธศาสตร์สัญจร โดย รวบรวมท่านสมาชิกที่สนใจซึ่งเป็นกลุ่มคนระดับศีลเสมอกัน ศรัทธาเสมอกัน มีความคิดเห็นมีปัญญาพอๆกัน ได้เดินทางไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติราชวงศ์จักรี ดังนั้นก็ต้องใช้เวลาในการสอบทานดูแลความเรียบร้อย ก่อนที่จะเดินทาง 2-3 วัน ให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น และก็ประสบผลสำเร็จครับ ยุทธศาสตร์สัญจร เราเน้นในเรื่อง องค์ความรู้ได้เห็นสถานที่จริง พร้อมกันนั้นการเดินทางต้องสะดวกสบาย กินดีๆ ฉี่บ่อยๆ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิเดินทางร่วมกัน ดังนั้นประโยชน์ที่จะได้รับอย่างแน่นอน คือการได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อมูลข่าวสารจากบุคคลที่มาจากหลากหลายวงการ เช่น บางท่านก็ทำกิจการอสังหาริมทรัพย์ บางท่านทำกิจการโลจิสติกส์ บางท่านเป็นผู้ที่ดำเนินการเกี่ยวกับธุรกิจ เรื่องแมลง เรื่องเกี่ยวกับยาปราบศัตรูพืช เป็นสัตว์ รำคาญ แมลงสาบ ปลวก บางท่านก็มาจากกิจการอื่นๆ หลายท่านก็เป็นข้าราชการที่เกษียณแล้ว บางท่านทำธุรกิจในการก่อสร้าง ต่างมีอาชีพหลากหลาย แต่ก็มารวมกันเพราะเป็นบุคคลที่กลุ่ม ศีลเสมอกัน พอๆกัน หลายท่านก็เดินทางร่วมกับกิจกรรมนี้มานับ10 ปีแล้ว เพราะผมจัด ยุทธศาสตร์สัญจรมาตั้งแต่ปี 2555 ปีละประมาณ 2-3 ครั้งเท่านั้น แล้วก็ กำหนดหัวข้อตามช่วงเวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้น เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานั้น เป็นการตั้งเป้าหมายเพื่อการเผยแพร่พระกรณียกิจ พระเกียรติคุณ พระปรีชาสามารถของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตร ก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 มีปูชนียบุคคลเพียงแค่2พระองค์เท่านั้นที่เราสามารถยึดมั่นท่านได้ และสามารถเดินตามได้อย่างบริสุทธิ์ใจ และ มี ความเห็นถูก เพราะว่าอันดับแรกในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงมีพระราชดำรัสมีโครงการต่างๆขึ้นมาบนพื้นฐานของหลักพุทธศาสนา บนพื้นฐานของความประหยัด แล้วก็เน้นภูมิสังคม เหนือจากพระองค์ก็คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นั่นก็คือการประยุกต์หลักธรรมที่เรียกว่าสันตุถี มาให้เกิดภาพเป็น รูปธรรม สามารถจับต้องได้ สามารถเข้าใจได้โดยตรง ดังนั้นจึงได้กำหนดหน่วยงานที่จะเดินทางไปดูพระราชกรณียกิจนี้ 3 หน่วยงานด้วยกัน เริ่มต้นก็คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาตามพระราชดำริห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี ต่อมาก็เป็นอุทยานสิ่งแวดล้อมสิรินธร และปิดท้ายด้วยภารกิจการส่งทางอากาศของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน โดยได้รับความกรุณาจากกองร้อยที่ 4 ตชด.ได้จัดวิทยากรและสถานที่ฝึกทักษะให้พวกเราได้ทดสอบกำลังใจในการโดดหอ โครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย มีหลายพันโครงการ แต่แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่ 5 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรก การจะนำความรู้ต่างๆไปเผยแพร่ให้กับชาวบ้าน และชาวโลกทั้งหลายนั้นจำเป็นจะต้องมีการทดลองทดสอบว่ามีความถูกต้องสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นอันดับแรกต้องสร้างองค์ความรู้ พระองค์ได้ทรงจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาขึ้นมา 6 แห่งทั่วประเทศ เพราะว่าพื้นที่แต่ละแห่งในประเทศไทยนั้นมีปัญหาแตกต่างกันไป อาทิเช่น ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ที่บริเวณดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจาก สร้างองค์ความรู้ในการปลูกพืชทดแทนในการปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์แหล่งต้นน้ำเนื่องจากภาคเหนือเนี่ยเป็นพื้นที่สำคัญเป็นต้นน้ำลำธารจำนวนมากที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของประชาชน ก็ทำการพัฒนาในเรื่องนั้น ส่วนทางด้านใต้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ก็เน้นเรื่องการส่งเสริมเทคโนโลยีเพื่อให้ผู้คนในภาคใต้นั้นสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ทางด้านตะวันออก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันนี้เน้นเรื่องการบำบัด มลภาวะทางน้ำ สามารถจะสร้างระบบการบำบัดน้ำเสียโดยใช้งบประมาณต่ำ ใช้วัสดุจากธรรมชาติและมีประสิทธิภาพ ทั้งประหยัด ทั้งสะดวก และก็สามารถจะนำไปใช้ได้จริง เป็นตัวอย่างที่นั่น ส่วนที่จังหวัดเพชรบุรีมี 2 ศูนย์ ศูนย์แรกที่แหลมผักเบี้ย อันนั้นก็เป็นการสร้างแหล่งบำบัดน้ำเสียเหมือนกัน โดยทำการใช้งานจริงในการบำบัดน้ำเสียในจังหวัดเพชรบุรี หน่วยที่2ก็คือที่เราไปดูงานนี้ที่ห้วยทราย เป็นพื้นที่ที่มีดินเค็มมีเกลือปนอยู่มาก ไม่สามารถปลูกพืชใดๆได้ ให้เติบโตงอกงามได้ ท่านก็ทำการทดลองวิธีการในการปรับปรุงดิน เนื่องจากว่า ดินที่ห้วยทรายชื่อมันก็บอกมันเป็นดินปนทราย เก็บกักน้ำไม่อยู่ น้ำไหลลงมาก็พัด หน้าดินชะล้างออกไปหมด ก็ทำการทดลองเทคโนโลยีในการชะลอความเร็วของน้ำ และทำการปลูกหญ้าแฝกเพื่อทำการยึดพื้นดิน ยึดตลิ่งไม่ให้พังลงไป ปรากฏว่าที่ห้วยทรายก็ยังมีโครงการทดลองทางด้านการเกษตรอื่นๆอีกมากมาย เมื่อทำการทดลองเกิดผลสำเร็จจริงๆแล้ว ก็ให้ผู้คนทั้งหลายนำองค์ความรู้นี้ไปเผยแพร่ องค์การสหประชาชาติเห็นความสำคัญในเรื่องนี้และเห็นประสิทธิภาพจริง ถึงขนาดนายโคฟี่อานัมได้ขอพระบรมราชานุญาตเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลถวาย เกียรติบัตรและ โล่ที่ระลึกเชิดชู พระเกียรติให้กับพระองค์เมื่อนับ10 ปีก่อน และนำความรู้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นไปเผยแพร่ในกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาทั้งหลาย ทั้งเทคโนโลยีการทำฝนหลวง การปลูกหญ้าแฝก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แม้แต่การทำบัญชีครัวเรือน ซึ่งเป็นพระราชกุศโลบายของพระองค์ เพื่อทำให้ผู้คนนั้นสามารถจะเข้าใจได้ว่าตนเองมีรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นอย่างไร การบันทึกบัญชีครัวเรือนนั้นสามารถจะทำให้เห็นได้ชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรมว่ารายจ่ายใดที่มันมีความสำคัญ รายจ่ายใดที่เป็นสิ่งฟุ่มเฟือยสามารถตัดออกได้ เมื่อผู้คนเห็นอย่างนี้ก็สามารถประหยัดรายจ่ายของตนเองในสิ่งที่ไม่จำเป็นลงไปได้ เป็นการสอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง ดังนั้นที่ศูนย์ห้วยทรายก็มีความสำคัญมากทีเดียว และก็ระหว่างเดินทางในรถเนี่ย นอกจากผมแล้วก็จะมีสมาชิกที่เดินทางไปด้วยกันเนี่ยช่วยเล่า ความรู้ประสบการณ์ในวงการของท่าน ยกตัวอย่างท่านอาจารย์พรนิก หรือที่เรียกว่าอาจารย์นิก ท่านทำกิจการเกี่ยวกับการศึกษา ส่งนักศึกษาไปเรียนต่อที่สิงคโปร์มาเลเซีย ท่านก็เล่าให้ฟังว่าคุณภาพการศึกษาไทยเป็นยังไงปัญหาข้อขัดข้องเป็นอย่างไร ทำไมเด็กไทยจึงด้อยกว่าเขา ทำไมความรู้ด้านภาษาของเราเนี่ยต่ำกว่าเด็กชาติอื่นในเอเชียมากมาย และปัญหาที่เกิดขึ้นจากการไปศึกษาต่างประเทศก็คือว่าความรู้ภาษาอังกฤษของเด็กไทยนั้นไม่สามารถจะเทียบเท่ามาตรฐานในมหาลัยที่มีคุณภาพสากลได้เลย ก็จำเป็นจะต้องทำการพัฒนาและเราก็สามารถช่วยได้เฉพาะเด็กที่มีความรู้ความคิดเท่านั้น ซึ่งเด็กไทยส่วนใหญ่ไม่ใช่อย่างนั้น เขาคิดว่าสักแต่ว่าได้ปริญญามาก็สามารถจะเติบโตได้ แต่ว่าปริญญาปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปริญญาโหล ปริญญาไร้คุณภาพ ก็ไม่มีความหมายอย่างไร ท่านก็เล่าในเรื่องนี้และก็ประสบการณ์ที่ท่านได้พบเห็นมา อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่ง ก็เป็นการสอดคล้องกับ นโยบายในการจัดยุทธศาสตร์สัญจร นอกจากจะให้เห็นภาพของจริง มีการเข้าใจเรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนา และยังมีแหล่งในการแลกเปลี่ยนความรู้สร้างกัลยาณมิตร ซึ่งกันและกันอีกด้วย ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายนั้น อยู่ใกล้กับพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งศูนย์ห้วยทรายนั้น ก็ บริหารจัดการโดยกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเช่นกัน ก็ได้มีรับโอกาสจากครูใหญ่โรงเรียนตชด.ที่ป่าละอู ได้มารับสิ่งของที่คณะของเราเนี่ยเตรียมไปบริจาคมีสิ่งของหลากหลายทีเดียว ก็นับว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วย เมื่อกี้ผมเล่าถึงเรื่องโครงการพัฒนาของในหลวงซึ่งมี 5 แบบ 1 เป็นเรื่องการสร้างองค์ความรู้อย่างที่นำเรียนไปแล้วว่ามีการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาในพื้นที่ต่างๆถึง 6 แห่ง 2 ก็คือโครงการที่เรียกว่าโครงการตามพระราชประสงค์ โครงการตามพระราชประสงค์นี้ ก็เป็นการริเริ่มพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆตามที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเห็นว่ามีความสำคัญ และ มี องค์การเอกชนรับสนองพระบรมราชโองการนำไปพัฒนาต่อยกตัวอย่างเช่น บริษัท TPI ของคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ตระกูลเลี้ยวไพรัตน์ก็รับสนองพระกรุณาธิคุณ เอานำความรู้ที่ตนเองมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่มีอยู่เอาไปพัฒนาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมหรือว่าแนวทางการพัฒนาหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองว่าที่จังหวัดฉะเชิงเทราทั้งบริษัท CP ทั้งธนาคารกรุงเทพ ต่างเข้าไปให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่หมู่บ้านเกษตรกรรมหนองว่าโดยนำทฤษฎีใหม่และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปเผยแพร่และควบคุมให้ผู้ที่เป็นสมาชิกหมู่บ้านนี้นำไปใช้ปฏิบัติปรากฏว่าประสบความสำเร็จทุกคนมีฐานะมั่นคงและสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความสุขสบายนี่ก็คือลักษณะของโครงการตามพระราชประสงค์ส่วนโครงการตามพระราชอัธยาศัยเป็นประเภทที่ 3 เป็นโครงการที่พระองค์ใช้ทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ในการสนับสนุนในการค้นคว้าตามที่พิจารณาเห็นสมควร 4 ก็คือโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ได้ มีการพิจารณาจัดตั้งโครงการเหล่านี้ขึ้นมาและให้ส่วนราชการต่างๆนั้นนำไป รับผิดชอบขยายผลต่อ หลายหน่วยงานก็เป็นเจ้าภาพเป็นผู้บริหารจัดการโครงการนั้นๆนอกจากนี้แล้วก็มี โครงการหลวง โครงการหลวงนี้เป็นการพัฒนาการปลูกพืช การบำรุงรักษาดินสำหรับแหล่งต้นน้ำลำธารโดยเฉพาะ ดังนั้นทั้ง 5 ประเภทของโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงริเริ่มขึ้น รวมกัน เกือบจะถึง 5,000 โครงการ เราได้เห็นที่ศูนย์ห้วยทราย โดยท่านผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย ได้กรุณาให้การต้อนรับ และพาคณะไปชมพื้นที่ที่รวบรวมองค์ความรู้ที่ศูนย์นี้ เราก็ใช้เวลานานหลังจากที่มอบสิ่งของให้กับ ครูใหญ่โรงเรียนตชด.บ้านป่าละอูเรียบร้อยแล้ว ก็ได้รับองค์ความรู้กันมามากมาย ทั้งเรื่องการเพาะกุ้ง การปลูกพืช การบำรุงดิน การ ปรับปรุงดินที่เป็นดินเค็มเนี่ยให้สามารถนำไปปลูกพืชได้ ก็ใช้เวลาอยู่จนถึงประมาณเที่ยง จากนั้นเราไปเดินทางไปที่อุทยานสิ่งแวดล้อมสิรินธร ที่นั่นทางอุทยานก็ได้รับความกรุณาจากท่านผู้อำนวยการอุทยาน ซึ่งท่านเป็นพลตำรวจโท ก็ได้กรุณาสั่งการให้มีการจัดอาหารอย่างดีเลี้ยงคณะของเรา แล้วก็ กรุณามาบรรยายสรุปด้วยตนเอง พร้อมกันนั้นก็มีการจัด ให้มีรถรางในพื้นที่เป็นรถ เพื่อนำคณะเนี้ยเข้าไปชมสิ่งแวดล้อม ที่นั่นเป็นบริเวณป่าชายเลน ก็จะมีทางเดินสำหรับผู้คนทั่วไปก็สามารถจะเข้าไปศึกษาได้ ก็มีวิทยากรชี้ให้เห็นเรื่องความสำคัญของป่าชายเลน พวกสัตว์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะมีความสำคัญต่อระบบนิเวศอย่างไร อุทยานสิ่งแวดล้อมสิรินธรนั้น ได้รับพระมหากรุณาอุปถัมภ์จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ก็ทำให้สามารถดำรงตนอยู่ได้ในฐานะที่เป็นมูลนิธิ ก็มีรายได้เลี้ยงตัวเอง พร้อมกันนั้นหลายท่านยังไม่ทราบว่าบริเวณอุทยานสิ่งแวดล้อมนั้นได้มีที่พัก ติดทะเลสำหรับบริการผู้ที่มีความสนใจด้วย และราคาที่พักเนี่ยก็ ย่อมเยาวกว่าบริเวณที่พักของเอกชน แถวหัวหินหรือชะอำท่านที่สนใจลองกรุณาโทรศัพท์ไปสอบถามนะครับ เราใช้เวลาอยู่ที่อุทยานสิ่งแวดล้อมสิรินธรจนถึงเวลา 15:30 น.หลังจากที่มอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้อำนวยการศูนย์แล้ว ท่านผู้อำนวยการอุทยานแล้วเนี่ยเราก็เดินทางต่อไปที่กองร้อยสี่ตำรวจตระเวนชายแดน ที่นั่นผมก็ได้นำเรียนให้คณะได้ทราบถึงเรื่องประวัติศาสตร์ของการยุทธส่งทางอากาศ นับตั้งแต่พี่น้องตระกูลไรท์คิดประดิษฐ์ขึ้นมาในปี 1903 สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกที่ใช้เครื่องบินในการทำการรบในปี 1907 โดยการบุกเข้าไปในเม็กซิโกเพื่อปราบกองโจรปานโชวิล่าและเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 ในปี 1914 ถึง 1918 เครื่องบินรบ ปรากฏว่าเป็นยุทโธปกรณ์สำคัญและเริ่มได้รับการยอมรับกันทั่วโลก หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาการส่งทางอากาศขึ้น ก็คือการโดดร่มในเชิง การทหารทางยุทธวิธีที่นับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกดำเนินการโดยพลร่มเยอรมัน เพื่อยึดเกาะครีตแล้วก็เกาะมอลตา จากนั้นก็มีการจัดตั้งหน่วยกำลังส่งทางอากาศขึ้นมา ส่วนตำรวจตระเวนชายแดนนั้นเป็นหน่วยงานแรกในประเทศไทยที่ได้รับถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องการกระโดดร่มหรือการส่งทางอากาศจากหน่วย สหรัฐอเมริกาที่เรียกว่า OSS OSS ก็คือพ่อของ CIA นั่นเอง นายทหารติดต่อพันเอกแคลร์ ก็ได้นำเทคโนโลยีนำความรู้นี้มาฝึกให้กับ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน และต่อมา นั่นคือปี 2496 ต่อมาในปี 2497 กองทัพบกก็จัดตั้งหน่วยรบพิเศษขึ้นเรียกว่าศูนย์สงครามพิเศษ ชาวบ้านเรียกว่าพลร่มป่าหวาย ก็นำความรู้ทางด้านการส่งอากาศนี้ไปฝึกให้กับกองทัพ ดังนั้นถ้าจะพูดกันก็นับได้ว่าตำรวจนั้นเป็นหน่วยงานแรกในประเทศไทยที่มีความรู้ทางด้านการกระโดดร่ม และประวัติของหน่วยงานตำรวจตระเวนชายแดนก็แตกต่างจากภารกิจของตำรวจโดยทั่วๆไป เพราะว่าเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองมีการก่อการร้ายของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ และมันมีปัญหาในการใช้กำลังทหารปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ ซุกซ่อนอยู่ตามแนวชายแดน เพราะว่า ในขณะนั้นยังมีสนธิสัญญากับฝรั่งเศสและอังกฤษ ฝรั่งเศสมันบอกว่า ห้ามไทย ตั้งกองทหารและส่งทหารเข้าไปในรัศมี 25 กิโลเมตร จากแนวชายแดนที่ติดกับอาณานิคมของฝรั่งเศส นั่นก็คือลาวและเขมร ส่วนทางใต้ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นเพื่อไม่ให้ขัดกับข้อบังคับนี้ เราก็เลยตั้งตำรวจตระเวนชายแดนที่มีขีดความสามารถรวมทั้งพลเรือนตำรวจทหาร ขีดความสามารถทางด้านพลเรือนก็คือว่าตำรวจตระเวนชายแดนมีความรู้ทางด้านการพัฒนาการช่วยให้คำแนะนำประชาชนในพื้นที่ห่างไกล นี่คือที่มาของการจัดตั้งโรงเรียนตชด.ทั่วประเทศ ภารกิจที่2ก็คือตำรวจ ตระเวนชายแดนขึ้นอยู่กับเมื่อก่อนนี้เป็นกรมตำรวจปัจจุบันก็เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็บางพื้นที่ก็ขึ้นคำสั่งยุทธการกับกองบัญชาการกองทัพไทย อันนั้นภารกิจที่เป็นตำรวจก็คือการปราบปรามอาชญากรรมในบริเวณพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ และสุดท้ายภารกิจแบบทหาร เพราะว่าตชด.นั้นติดอาวุธ เป็นลักษณะกองกำลังกึ่งทหาร ถึงแม้ขีดความสามารถในการรบจะเทียบไม่เท่า ทหารหลัก แต่ก็สามารถปฏิบัติการได้ มีทรัพยากร มีองค์ความรู้ มีขีดความสามารถเพียงพอที่จะปฏิบัติงานตามพื้นที่ชายแดน ดังนั้นเมื่อจัดตั้งขึ้นมา ก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจนถึงทุกวันนี้ นี่คือภารกิจของตชด.ซึ่งคณะได้รับความกรุณาให้ความรู้จากวิทยากรของตชด.อย่างชัดเจน พร้อมกันนั้นก็ได้ให้ผู้ที่ร่วมคณะไปด้วย ฝึกทักษะในการกระโดดหอตามแต่ความสมัครใจ แต่สำหรับผู้ที่ ตั้งใจแล้วก็สมัครใจกระโดดหอเพื่อทดสอบกำลังใจ หลังจากผ่านพ้นไปแล้วทางตชด.ก็มี วุฒิบัตรและก็เข็มเชิดชูเกียรติในเรื่องการทดสอบกำลังใจเนี่ยมอบให้กับทุกท่าน ก็มีสมาชิกในคณะถึงกว่า 10 ท่าน ก็ร่วมกันกระโดดหอนี้ ซึ่งทุกท่านเนี่ยไม่มีความลังเล ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าไม่มีใครยึกยักเมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยโดดทุกคนไม่เดินลงมาเลยสักคนเดียว อายุมากที่สุดที่โดดหอเป็นสุภาพสตรี อายุประมาณ 75 ท่านก็ขึ้นไปคนแรกเลย ก็สามารถจะกระโดดลงมาได้ ส่วนท่านที่ไม่ขึ้นไปก็ไม่ได้แปลว่าขี้ขลาดอะไรหรอก เพราะว่าอาจจะเพราะไม่พร้อมหรือว่าบางท่านก็ผ่าหัวเข่ามา อาจจะเกิด บาดเจ็บขึ้นมาได้จากไอ้การเปลี่ยนหัวข้อเข่าท่านก็ไม่ได้ขึ้นไป อันนี้เป็นเรื่องปกติไม่มีใครว่ากัน แต่ว่าผู้ที่สมัครใจนั้นก็จะเป็นประสบการณ์ที่ บางท่านก็ไม่เคยกระโดดหอมาก่อนเลย ก็สามารถจะนำไปถ่ายทอดได้ สิ่งที่ทำให้แต่ละท่านที่ ร่วมกิจกรรมกระโดดหอนั้น กระโดดลงมาได้อย่างมั่นใจมีอยู่3ประการ 3ประการเนี่ยก็คือสิ่งที่เราต้องการฝึกทหารของเราให้มีความชัดเจนในเรื่องนี้ 1 คือความเชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นว่าเราสามารถทำได้ การกระโดดหอลงมาระยะสูง 34 ฟุตนั้นน่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมีความแข็งแรงมาก สายร่มสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 6 ตัน เขาก็เผื่อไว้อย่างหนักแล้ว และไอ้อุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยเขาใช้ในการฝึกนักเรียนใน10 ฝึกนักเรียนในร้อยในการกระโดดหอ ในขณะที่เราเดินทางไป นักเรียนในร้อยชั้นปีที่2 ก็กำลัง เข้าค่ายฝึกอยู่ที่ค่ายพระราม 6 ซึ่งหอนี้อุปกรณ์นี้ นักเรียนในร้อยทุกคนต้องโดด ดังนั้นเขาจะมีการปฏิบัติบำรุงดูแลอย่างสมบูรณ์อยู่เสมอ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้นน่ะ มันยังไม่เคยเกิดขึ้นเลย ถึงแม้มีคนผ่านการกระโดดมาเป็นหมื่นคนก็ตาม นี่เราก็ต้องมั่นใจว่าตัวเราเนี่ย ถ้าเรามีกำลังใจโดดมาได้ เราไม่มีทางที่จะสายล่มขาดแน่นอน เราสามารถจะลงได้เพราะเขาเป็นทางลาด มั่นใจในตัวเอง ข้อที่2ต้องมั่นใจในยุทโธปกรณ์ ครูฝึกเล่าให้ฟังว่าการทำสายล่มอุปกรณ์ต่างๆนั้นมีการเกี่ยวยังไงการล็อกยังไงซึ่งทุกอย่างแข็งแรงและเมื่อขึ้นไปอยู่บนประตูก่อนที่จะกระโดดครูฝึกจัดการเครื่องแต่งกายของเราให้เรียบร้อยแล้วก็มีการดึงทดสอบอีกครั้งหนึ่งให้แน่ใจจากนั้นก็จะสอนวิธีการวางขา ให้ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าเท้าซ้ายไปข้างหลังเมื่อส่งสัญญาณก็ก้าวเท้าซ้ายหลุดออกไป แล้วถ้าหากบางคนก็เสียวเพราะว่ามันสูง ท่านก็บอกว่าให้ดูแนวต้นไม้ไว้ปลายต้นไม้ไกลๆหรือไม่นั้นก็แหงนหน้าขึ้นข้างบนดูสายล่มซึ่งเมื่อทำอย่างนี้ ความกลัวมันจะลดน้อยลงไปเพราะเราไม่เห็นพื้นเราก็สามารถโดดได้ทุกคนผมภูมิใจในคณะนี้มากทีเดียวครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ตั้งแต่เด็กไม่ใช่เด็กไม่มีตั้งแต่อายุกลางคน 30-40 จนทั้งถึง 70 ก็ร่วมกิจกรรมนี้เพราะว่า ครูฝึกเขามีประสบการณ์เขาเป็นพลล่มเขาคุมการฝึกโดดเนี่ยนับไม่ถ้วนแล้วเราก็ต้องมั่นใจในเขา นี่คือข้อที่2คือมั่นใจในยุทโธปกรณ์และมั่นใจในผู้บัญชาหรือครูฝึกที่เขาดูแลเราอยู่ก็จะมีคนรับอยู่ข้างล่างเพื่อ ขอช่วยดึงสายล่มกลับมาเพื่อให้คนอื่นเนี่ยโดดต่อไปดังคลิปที่ผมนำมาให้ท่านดูนี้ ทุกคนก็ ผ่านประสบการณ์นี้ไปได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ อย่างครบถ้วน สำหรับท่านที่สนใจกิจกรรมอย่างนี้ ครั้งต่อไปเนี่ยผมจะไม่กำหนดนะครับผมก็จะแจ้งให้ทราบ ที่เล่าให้ฟังเนี้ยเพื่อต้องการจะนำเสนอผลการปฏิบัติเพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการศึกษาในลักษณะที่เรียกว่าทัศนศึกษาหรือ Field Study การทัศนศึกษาเนี่ยมีความสำคัญเราได้ประสบการณ์สำเร็จรูปเราได้เห็นสิ่งที่เป็นความจริงแต่ถ้าอยู่อย่างเดียวก็ยังไม่เข้าใจต้องอธิบายว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรผมก็ตั้งใจทำกิจกรรมให้ครบถ้วนทั้งองค์ความรู้ทั้งความสะดวกสบายทั้ง อาหารอร่อยๆและคัดสรรผู้ที่ร่วมเดินทางไม่ใช่ใครสมัครมาก็รับทุกคนไม่ใช่ครับผมคัดสรรเฉพาะผู้ที่มองแล้วเป็นกัลยาณมิตรเพราะเราจะคบหากันไปจนกว่าจะเปลี่ยนภพเราไม่ใช่ว่าเจอกันเฉพาะทริปนี้แล้วก็แตกกันออกไปพร้อมกันนั้นก็มีการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา เพื่อ มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เป็นการสร้างความมั่นคงในสังคม เป็นการทำให้หน่วยเล็กๆในสังคมเป็นกลุ่มๆ เลือกเฉพาะกลุ่มคนดีตามภาษิตมงคลสูตร 38 ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสสอน 3 ข้อแรกไว้ว่า อเสวนาจะพาลนัง ปัณฑิตาเนยจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง เราไม่คบคนพาล เราคบบัณฑิต เราบูชาผู้ที่ควรบูชา 3 ข้อแรกของมงคลสูตร 38 ประการ สามารถจะบรรลุ โดยกิจกรรมยุทธศาสตร์สัญจร ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ